คะเป็นไงคะ ความรู้สึกกับการก้าวเข้าไปใน Miss Universe Thailand
ค่ะ รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ excited for this journey นะคะ รู้สึกว่าทุกคนในแวดวงนางงามคือต้อนรับแจสซี่ได้ดีมากๆ อยากจะขอบคุณ แล้วก็จริงๆ ตื่นเต้นพยายามเก็บประสบการณ์ในทุกๆวัน เพราะว่าแจสซี่ก็ยังใหม่อยู่สำหรับวงการนางงาม แต่อาจจะด้วยความคิดหรือประสบการณ์ในวงการบันเทิงที่ ก็ผ่านอะไรมาแหละ มันช่วยให้แจสซี่โตขึ้น แล้วก็มีความคิดมากขึ้น ดังนั้นแจสซี่เลยมองว่าเวที Miss Universe Thailand ไม่น่ากลัว แล้วก็ไม่ไกลเกินที่จะทำได้สำเร็จค่ะ
ความกดดันมากขนาดไหนคะ
ไม่กดดันเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนที่แจสซี่เคยพูดว่า ความกดดันมันจะเกิดขึ้นต่อเมื่อเราให้ค่ากับคำพูดหรือว่าคอมเมนต์ และแจสซี่เลือกที่จะคัดกรองคอมเมนต์มาก่อน อันไหนที่แจสซี่รู้สึกว่าเห็นด้วยหรือว่าทีมแจสซี่มองว่าอันนี้ต้องพัฒนาตัวเองขึ้นไปนะ เราก็จะกลับมาแก้ไขและปรับปรุง แต่ว่ามันต้องมีอยู่แล้วแหละเนาะคอมเมนต์ที่อาจจะทำให้เราเสียใจหรือ hurt ก็แค่ข้ามค่ะ เพราะว่ามีอะไรที่สำคัญกว่านี้เยอะมากๆ ที่แจสซี่ต้องทำ
แน่นอนว่ากระแสลบมันก็ค่อนข้างตีมาแรงพอสมควรเราได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์บ้างไหมคะแจสซี่
เห็นบ้างค่ะ แต่ว่าไม่กระทบเลยค่ะ เพราะว่าแจสซี่รู้ว่าแจสซี่เป็นคนยังไงแจสซี่รู้ว่าเป้าหมายของแจสซี่คืออะไร และแจสซี่เชื่อว่าผู้ใหญ่ทุกคนที่สนับสนุนแจสซี่และเป็นกำลังใจให้แจสซี่ มีความมั่นใจในตัวแจสซี่ ดังนั้น เรา happy ค่ะ กับทุกอย่างเลย
เรียกว่ามองข้ามกระแสด้านลบไปเลย
ก็พูดได้นะคะว่ามองข้าม เพราะว่าเราโฟกัสกับสิ่งที่เราสามารถแก้ไขได้ สิ่งที่เราปรับปรุงได้ เพื่อให้เป็น Jazzy ในเวอร์ชันที่ดีขึ้น มากกว่าค่ะ
น้อยบ้างไหมคะกับกระแสด้านลบทั้งที่ยังไม่ได้เริ่มเห็นเราใน การจะประกวดเลยแต่กระแสด้านลบมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนที่พูดก็ไม่ค่อยกระทบค่ะ เพราะว่าทุกๆวันพัฒนาตัวเองอยู่ แล้วก็มีทีมที่อบอุ่นมากๆ ดังนั้นก็คิดว่าไม่กระทบนะตอนนี้
ในส่วนไหนที่เราอยากจะพัฒนารู้สึกว่ายังต้องพัฒนาอีกอะไรอย่างเงี้ย
คือการที่แจสซี่เป็นคนที่อาจจะชิล แล้วก็ด้วยการที่แจสซี่เป็นแดนเซอร์หรือว่าโมเดลมันจะมีความ more laid back ก็คือการชิลมากกว่า แต่ด้วยบริบทของการเป็นนางงามแล้ว อาจจะด้วยการ posture ของเราวิธีที่เราสบตาผู้คนเพื่อให้คนเชื่อในสิ่งที่เราพูด ก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างใหม่ ดังนั้นก็อาจจะเน้นไปทางเรื่องบุคลิกภาพ เพราะว่าแจสซี่เชื่อว่าทัศนคติมันเปลี่ยนกันไม่ได้ในเวลาเดือน2เดือน ค่ะ
แน่นอนนอกจากมีกระแสลบแต่ก็ยังมีกระแสบวกแฟนนางงามก็เข้ามาเชียร์เรา
ค่ะก็เหมือนที่แจสซี่บอกว่าขอบคุณมากๆสำหรับแฟนคลับในด้อม 74 ทั้ง 3 ด้อม ในทีมด้อมของทาง Jade for You แล้วก็ MUT Mae Hong Son รวมถึงแฟนคลับที่ติดตามแจสซี่มาตั้งแต่อายุ 16 ตอนก้าวเข้าวงการมาแรกๆ รู้สึกว่าทุกพัฒนาการที่เกิดขึ้นหรือทุกการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเรายังมีคนกลุ่มหนึ่งที่เห็นคุณค่าในตัวเราเห็นศักยภาพ ดังนั้นมันเป็นพลังงานที่ถ้าขาดไปก็คงไม่รู้สึกมั่นใจแล้วก็พร้อมจะไฟท์ถึงขนาดนี้อะค่ะ
เรียกว่าปีนี้เราพร้อมที่จะมง
พร้อมมากๆค่ะ เหลือแค่รับมงอย่างเดียวค่ะตอนนี้
แต่หลายๆคนก็มองว่าเราเป็นตัวเต็ง
อืม
ตรงนี้เรา
เราคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้
คิดเห็นยังไงว่าความเป็นตัวเต็งของเรา ในการคว้ามง
แจสซี่มองว่ามันเพิ่งเริ่ม
อืม
และไม่เคยอยากให้ใครคิดว่าใครคือตัวเต็งหรือตัว weak เรายังไม่ได้จริงๆส่งใบสมัครเลยเนาะ ดังนั้นขอวัดกันที่หน้างาน แล้วก็ดูกัน ในการที่เราเก็บตัวหรือ prelim หรือ final เพราะว่าทุกคนก้าวขึ้นบนเวทีครั้งแรกเหมือนกันในสำหรับการประกวด Miss Universe Thailand 2023 ดังนั้นตัวเต็งหรือไม่ตัวเต็งไม่สำคัญค่ะ ใครๆก็ shine ได้ และตัวเต็งก็ มันอะไรเกิดขึ้นได้หมด มัน it's very unpredictable ค่ะ
แต่มันก็มี หลายคนที่ทิ้งเวทีใหญ่เพื่อมาประกวดเวที Miss Universe Thailand เนี่ยเรามีความกดดันบ้างไหม
ไม่เลยค่ะ
เราเตรียมความพร้อมยังไงบ้างตอนนี้
เตรียมความพร้อมตอนนี้ก็พยายามจะนอนให้มากๆ อันนี้คือขอยอมรับเลยเพราะว่าได้ข่าวมาว่าจริงๆมันก็ค่อนข้างเหนื่อยช่วงเก็บตัวนะคะ แล้วก็พยายามอยู่กับคนที่ energy ดี
อืม
ส่วนการเรียนก็มีอยู่แล้วนะคะ ขาดไม่ได้เรื่องการเดินแบบ
อืม
แล้วก็ส่วนเรื่อง information รอบด้านที่เราต้องรู้ ก็มีค่ะ แต่จริงๆแจสซี่ว่าการเตรียมพร้อมของแจสซี่ก็คือการเตรียม mindset ให้ดี อยู่กับคนที่ดี ทานอาหารที่ดี
อืม
มันเป็นพลังงานที่บางทีเรามองข้าม ดังนั้นแจสซี่ว่า พลังงานคืออะไรที่สำคัญมาก พยายามจะบอกทุกคนรอบด้านเสมอว่าเรามานี้เพื่อเราเอามง แต่เราจะ
อืม
ไม่ทำร้ายใคร
อืม
ใน journey ครั้งนี้ เรายังอยากเชื่อมั่นและยึดมั่นในการทำสิ่งดี เป็นคนดี แล้วก็มี mindset ที่บวก ดังนั้นเหมือนที่ตอบเรื่อง comment negative อาจจะด้วยพลังงานทุกคนที่เยี่ยมมากๆ แจสซี่เชื่อว่าทุกคนถ้าเข้ามา ในตึกนี้คือจะได้รับพลังงานที่บวกมากๆ เราอยากจะ spread energy ที่สดใส พลังงานที่ดี แม้ว่าเราจะมีความมุ่งมั่นในโปรเจกต์และการเดินทางครั้งนี้ แจสซี่เชื่อว่าทุกคนยังอยากทำไปด้วย energy ที่ดีและมีความสุขกับทุกๆวันทุกๆขั้นตอน ดังนั้นความกดดันถือว่าน้อย ความเครียดไม่ค่อยมีค่ะ
อืม
เจสซี่คิดเห็นยังไงคะกับกระแสที่มีคนบอกว่าคนที่ดู MUT อะค่ะคือการด้อยค่าตัวเอง
ตอบไปแล้วเนาะ <laughs> ค่ะ ก็เหมือนที่แจสซี่พูดเมื่อวานเลยเนาะแจสซี่เชื่อว่า content even on social media หรือในโทรทัศน์ มันมาใหม่ทุกวันด้วยการที่คอนเทนต์มันค่อนข้างไว ดังนั้นความรับผิดชอบมันอยู่ที่ผู้ดู ถ้าคุณอายุมากกว่า 18 แล้ว คุณก็ต้องตัดสินใจเองว่าข้อมูลที่ฉันกำลังเสพมันสำหรับฉันหรือเปล่า และสำหรับน้องๆ เราก็อาจจะต้องฝากผู้ปกครอง หรือว่าจริงๆ เด็กสมัยนี้แจสซี่เชื่อว่าคิดได้ค่อนข้างไวเหมือนกันนะคะ ดังนั้นมันคืออยู่ที่ตัวเราว่าเราจะเลือกดูอะไรใช้อะไร so มีค่าด้อยค่าอันนี้ไม่อยากให้โฟกัสดีกว่าเนาะเรามาดูว่าเราชอบอะไร เราอยากทำอะไร เราดูเพื่ออะไรดีกว่าค่ะ
เรากลัวไหมคนมองว่าเราเป็นดารามากกว่านางงาม
แจสซี่เป็นทุกอย่างและไม่เคยลืมที่แจสซี่เป็นนักแสดง เป็นดารา เป็นนางงาม เป็นนักศึกษา เป็นนักเต้น เป็นนักกีฬาแจสซี่เชื่อว่าแจสซี่โชคดีมากๆ ที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้รับโอกาสพวกนี้ ดังนั้นการที่เป็นนางงามไม่ได้แปลว่าทุกอย่างที่แจสซี่เคยเป็นมันถูกลบออกไป แต่มันจะเป็นอีกหนึ่งอย่างที่แจสซี่สามารถ add ได้ในเรซูเม่ของการเป็นกิรณาจัสซินชูเทอร์และประสบการณ์ชีวิตอีกหนึ่งอย่างที่แจสซี่จะได้เกี่ยวมาละกันค่ะ
สุดท้ายนี้ให้เจสซี่ฝากถึงแฟนๆนะคะ
อยากรู้คำถามพี่ <laughs> ค่ะก็ฝากทุกคนเชียร์หนูด้วยจริงๆ มันเป็นประสบการณ์ใหม่จริง แต่ทีมเราก็แข็งแกร่งมากๆ แม้ว่าเจสซี่จะมั่นใจจริง แต่เจสซี่ก็ยังกำลังเรียนรู้อยู่ในทุกๆวัน ดังนั้น อยากให้ทุกคนมารู้จักกันก่อนตัดสินกัน มารู้จักทีมเจสซี่ มารู้จักทางผู้จัดการส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเราเป็นทีมที่ successful มาก แต่มันก็ไม่ได้มาง่ายๆ ดังนั้นเราพยายามกันมากทุกคนเพื่อจะประสบความสำเร็จในครั้งนี้ เพื่อจะนำเสนอนางงามในมิติใหม่ เพื่อจะเป็นนางงามที่มีคุณภาพ เพื่อจะเป็นนางงามของสังคมเรา และก็มาเป็นสีสันในทุกๆวันให้ทุกคนด้วย ดังนั้นบริบทนางงามครั้งนี้มันค่อนข้างใหญ่และมันค่อนข้างหนัก และเจสซี่จะพยายามให้ดีที่สุด ดังนั้นก็ฝากด้วยค่ะ